ปลูกแตงในตะกร้าตอนเก็บผลผลิตและวิธีปลูกให้ได้ทานต่อเนื่อง
แตงที่เราปลูกเองค่ะ มันน่าภูมิใจมากเลย
คลิปนี้เป็นคลิปตอนที่ห้าแล้วนะคะสำหรับการปลูกแตงกวาในตะกร้า วันนี้เราก็ได้มาเก็บผลผลิตค่ะ ซึ่งแตงกวาเนี่ยเขาจะออกผลผลิตให้เราทานได้ต่อเนื่องแทบทุกวันเลยค่ะ ถ้าเรามีสมาชิกครอบครัวประมาณสามคนเนี่ย เราก็ปลูกแค่สามตะกร้า ก็เพียงพอสำหรับการรับประทานแล้วนะคะ เพราะเขาจะออกต่อเนื่องเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเก็บแตงที่ออกรุ่นแรกนะคะ ไปทำอาหารมื้อเย็นวันนี้ค่ะ ก็ขนาดพอเก็บแล้วค่ะ ถ้านานกว่านี้ก็จะไม่อร่อยแล้วนะคะ ก็จะยังมีลูกเล็กๆไว้ให้เราเก็บในวันข้างหน้าอีกค่ะ ยังมีหลายลูกอยู่ค่ะ เราจะเริ่มเก็บนะคะ ลูกสวยเลยนะคะ สวยมาก ด้านนี้ก็มีนะคะ เห็นนะคะ ลูกนี้ก็สวยนะคะ มีอีกลูกหนึ่งด้านนี้ ลูกกำลังพอทานค่ะ เดี๋ยวเราไปต้นนู้นอีกนะคะ วันนี้ว่าจะทำกะเพราแล้วก็ทานคู่กับแตงนะคะ ซึ่งแตงเนี่ยนะคะที่เราปลูกเนี่ยก็คือเป็นแตงที่ปลูกในตะกร้า ตะกร้าที่เราไม่ได้หมักดินนะคะ ถึงแม้ผลไม่สวยแต่ก็ปลอดภัยนะคะ อ๋อค่ะโอเค แตงที่เราปลูกเนี่ยที่ใส่ตะกร้าโดยไม่ต้องหมักดินนะคะ ก็จะ ไม่ค่อยมีต้นที่เหี่ยวตายมากนะคะ ไม่มีเลยค่ะ
ได้แตงกวาสำหรับมื้อเย็นนี้แล้วค่ะ ไปทำกับข้าวกันค่ะ
น่าจะกรอบอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทานดูสักลูกดีกว่า เก็บแล้วก็อยากทานเลยนะคะ อืม แตงที่เราปลูกเองค่ะ มันน่าภูมิใจมากเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
ได้ผักสำหรับมื้อเย็นนี้แล้วค่ะ ไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ เคล็ดลับในการปลูกแตงกวาให้ได้ทานต่อเนื่อง เมื่อแตงกวาเริ่มให้ผลผลิต เราก็หยอดเมล็ดต่อเลยค่ะ หยอดในตะกร้านั่นนะคะ เพื่อให้เขางอกเป็นรุ่นต่อไปค่ะ เราก็จะมีแตงกวาทานอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนบริบูรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ